อีกหนึ่งข่าวนะครับสำหรับคุณเจนนิเฟอร์คิมนะครับล่าสุดเนี่ยได้สวมใส่เครื่องเพชรมูลค่า 1,300 ล้านบาทคุณผู้ชมนะครับงานนี้เนี่ยเจนนิเฟอร์คิมนะครับดีใจนะครับเผยข้อคิดจากการได้เจอคนรวยคุณผู้ชมนะครับทำเอาเจนนิเฟอร์คิมนะครับยิ้มแก้มปริกันไปเลยทีเดียวนะครับเมื่อวันที่
อื้อหือ
11 กันยายนที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวเนี่ยได้เผยภาพใส่เครื่องเพชรสุดอลังการทั้งต่างหูสร้อยคอนะครับประดับเพชรเม็ดใหญ่อลังการเฉพาะแค่สร้อยอย่างเดียวเนี่ยก็ราคามูลค่า 1,300 ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับทั้งนี้นะครับเจนนิเฟอร์คิมนะครับบอกเลยว่าราคาแค่ราคาสร้อยเนี่ยตกอยู่ที่ 1,300 ล้านบาทส่วนที่เหลือเนี่ย ไม่ได้จำว่าราคาเท่าไหร่คุณผู้ชมนะครับแต่แค่เฉพาะสร้อยที่เราเห็นคุณผู้ชมมันก็ตาแตกแล้วว่า
โอ้ ย
1,300 ล้าน
อืม
ด้านเจนนิเฟอร์คิมนะครับก็บอกว่าข้อดีของการได้เจอคนรวย เขายิ่งไม่แสดงออกว่ารวย
อืม
ยิ่งรวยยิ่งพูดน้อยยิ่งรวยยิ่งไม่ค่อยพูดอีกทั้งคุณหญิงสุมณียังมีความใจดีถ่อมเนื้อถ่อมตนและท่านก็ได้สอบถามนะครับว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไม่ใช่ทรัพย์สินแต่คือ สุขภาพนั่นเองคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมนะครับก็ เป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีมากๆเรื่องอาหารการกิน
อื ม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผิวพรรณคุณผู้ชมนะครับจริงนะ คนรวยอ่ะดูสิ สร้อยเพชรเธอ 1,300 ล้านอ่ะแล้วเป็นแบบ เพชรแบบเก่าแก่ด้วยนะเป็นเพชรแบบหายากนะ
เขาเป็นเครื่องแบบโบราณเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนแบบเครื่องเพชรโบราณอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบ เพชรเหมือนปัจจุบันน่ะ
เหมือนคล้ายๆกับถ้วยโถโอชามของเขาก็จะเป็นแบบ เก่าแก่
ใช
เก็บมาแล้วเวลาตอนพี่หมอเข้าไปในบ้าน
่
<laughs> เดินยังไง
อุ้ยโทฉันดูทุกชั้นเลยนะ
ฉันกลัวมือจะไปปัดโดนของเขาร่วงไหม
ฉันดูทุกชั้นไปถึงชั้นที่แบบว่าเป็นแบบ ห้องน้ำอ่ะคุณผู้ชมห้องน้ำอ่ะไอตรงชักโครกที่เป็นชักโครกทองคำอ่ะเธอเป็นชักโครกทองคำนะ
อ่า อืม
โอ้
นี่ไง
แล้วตู้ที่แบบ
บอกแล้ว
เป็นตู้ที่แบบ เก่าแก่จากประเทศอิตาลีอ่ะ มีหนึ่งหรือว่าสองใบในโลกเนี่ยฉันจำไม่ได้
อืมอืม
แต่คือเข้าไปอ่ะคุณผู้ชมมันเหมือนแบบเหมือนมิวเซียมเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนแบบ มันประเมินค่าไม่ได้จริงๆมีแบบของจากหลากหลายประเทศเลยนะ แล้วอย่างอีกชุดหนึ่งถ้าใครเคยแบบว่าดูใน YouTube เวลารายการต่างๆเขาไปสัมภาษณ์คุณท่านเนี่ยเขาจะมีชุดแบบทับทิมสยามณปัจจุบันเนี่ยชุดเครื่องเพชรทับทิมสยามเนี่ยหาได้ยากมากแล้วนะโอ้ของคุณท่านคุณน้ำแบบ
ค่ะ อืมอืม
น้ำแบบแดงมากแล้วมูลค่าแบบ
ใส่กิ้งนะ
ประมูลไม่ได้เลยโทรแบบเครื่องเพชรคุณท่านแต่ละชิ้นแหมโอ้แหมตั้งแต่กำไลหยกนะตั้งแบบ
อืม
ราชวงศ์จีนเลยนะเธอ
ได้เป็นบุญเราเนาะ
โอ้
ก็อย่างน้อยๆก็ถือว่าเราได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น
เป็นบุญของเรานะ
โอ้ขนลุกแทนน่ะ
เป็นบุญของเราจริงๆนะครับ
ขนลุกแทนพี่หมอเลยอ่ะคุณผู้ชม
โอ้ฉันตกใจมากเลยแบบ
อ่ะ
ห้องน้ำอะโถที่ เราไว้ใช้ขับถ่ายอะเป็นทองคำเถอะ
โถที่นั่งเลยอ่ะ เออ นี่ไง
เป็นทองคำแล้วเขามีแบบเคลือบเอาไว้นะ
เธอก็เลยไม่กล้านั่งเลยใช่ไหมเธอ
ไม่ฉันไม่กล้านั่งเลย <laughs> ฉันแบบ ดูแต่ตามืออย่าต้องคือแบบ
กลัว กลัวของเขาเป็นรอย
เราเห็นแบบ อุ๊
เออ
แบบ คือมันคือที่สุดของคนรวยอะ
เนาะแต่เขาใช้เป็นชีวิตประจำวันของเขา
แต่เขาใช้ชีวิตแบบปกติมาก
อืมอืม
แบบเรียบง่าย
อืม
แล้วก็เป็นคนใจดี
อืมนะคะเนี่ยแหละก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะจิตใจดีอารมณ์ด
นะครับ เนาะ ใช่คุณีท่านก็ชอบออกงาน
เออมีความสุข
ฟังเพลงลีลาศ
นะคะ เนี่ยแหละก็มีส่งความสุขมาถึงเราเวลาเราเห็นแบบท่านออกไปอะไรเงี้ยเราก็จะมีความสุขไปด้วยนะคะ
นะ